ลูกค้าหลายคนคงจะรอรุ่นนี้อยู่นะครับ BMW Series ห้า นะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แล้วก็มกราคมเดือนนี้นะครับ ก็คือได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็ LCI นะครับ หรือว่า Minor Change ตัวใหม่มานั่นเองนะครับ พร้อมกับราคาเพียง สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นราคาเดิมนะครับ มีออปชั่นเพิ่มเติมอีกเพียบนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมไป สำหรับตัว ห้าสองศูนย์ ดีเซล LCI ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน Power Twin Turbo นะครับ พร้อมกับแรงบิดนะครับถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับดีเซลนะครับถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วสำหรับรุ่น ซีรีส์ ห้า นะครับ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนะสูงถึง ร้อย ก็ถือว่าโอ้โหทำได้ดีเยี่ยมเลยครับ เจ็ดจุดห้า วิเท่านั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปดูรอบๆตัวรถกันครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างจากตัวเดิมนะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับ สิ่งที่มันโดดเด่นและเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือกระจังหน้าไตรคู่หน้านะครับ มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากของเดิมนะครับผม แล้วก็พร้อมกับสเกิร์ตหน้าครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับผม ไฟหน้านะครับก็เปลี่ยนไปจากตัวเดิมเหมือนกันนะครับ มองดีๆก็เป็นรูปทรง L shape นะครับ ผมว่ามีความคล้าย Laser Light เลยนะครับผม ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็น High Performance แอล อี ดี นะครับ ก็คือสามารถใช้เป็นไฟตัดหมอกในตัวได้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ แม็กนะครับก็เป็นลาย Double Spoke นะครับ เป็นแบบตัว M Sport นะครับ ตัวนี้จริงๆก็ถือว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยนะครับผมว่าดูสวยขึ้นนะครับ มาพร้อมกับยางรันแฟต ขอบ สิบแปด นะครับผม พร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับ สเกิร์ตข้างนะครับเป็น M Sport นะครับ ตัวซีรีส์ห้านะครับทุกรุ่นมาพร้อมกับตัว Soft Close หมดทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นประตูดูดนั่นเองนะครับ ก็ล้อหลังก็เป็นยางรันแฟตอีกเช่นเดียวกันนะครับ มาในส่วนของไฟท้ายนะครับ ส่วนหนึ่งผมว่าก็หลายๆลูกค้าหลายคนก็เห็นแล้วก็ชอบนะครับ ไฟท้ายอย่างที่ผมเคยบอกในทุกคลิปนะครับ ก็เป็นทรงแบบ L shape นะครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วมองดีๆก็จะมีความเป็นมิตินะครับ เป็นสามมิติอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่ด้านหลังนิดนึงนะครับ พวกนี้ก็มีฟังก์ชัน Comfort Access นะครับ แล้วก็เป็น Comfort Access Plus ด้วยนะครับ สามารถตั้งเข้าใกล้รถ สามารถปลดล็อกได้ unlock ได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดเป็นไฟฟ้านะครับ หรือว่ามีกุญแจในกระเป๋าก็สามารถใช้เท้าเตะปิดเปิดได้นะครับ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ พร้อมกับท่อคู่ diffuser หลังนะครับ ดูสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ดูในส่วนของภายในของตัว ห้าสองศูนย์ ดี LCI กันนิดนึงนะครับ สิ่งที่มันโดดเด่นแล้วก็เห็นชัดมากๆนะครับ น่าจะเป็นตัวจอกลางนะครับตัวนี้นะครับผมจาก สิบจุดสองห้า นะครับเป็น สิบสองจุดสามห้า นิ้วนะครับ คือใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ พร้อมกับระบบปฏิบัติการเดิมครับเป็น ไอ ดี เซเว่น ครับ เป็นเมนูภาษาไทยครับ สังเกตง่ายก็จะเล่นง่ายนะครับ แต่สิ่งนี้มันเพิ่มเติมมาจากตัวที่แล้วนะครับ ก็เป็นจุดเขียวๆนี้นะครับ ก็เป็นตัว Driving Assistant นะครับ ก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่นะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ มีการเตือนการออกนอกเลนนะครับ การเตือนเวลาเราจะเลี้ยวนะครับ หรือว่าเวลาแซงนะครับ หรือว่าจุดอับที่เรามองไม่เห็นก็จะมีลักษณะของการช่วยเบรกด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัว Wireless Charge มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ Digital Key นะครับ ถ้าเรา Register เรียบร้อยเราสามารถใช้มือถือในการ start รถได้ ปลดล็อกรถได้นะครับ แล้วก็สามารถล็อกรถได้นะครับ แล้วก็มี บี เอ็ม Connected อยู่แล้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถดูสถานะรถผ่านมือถือได้นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ก็ใช้เป็นเกียร์เดิมนะครับ เกียร์ Steptronic แปด Speed นะครับ แบบสปอร์ตนะครับผม พร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมดนะครับ มีสปอร์ตนะครับ Comfort Eco นะครับ แล้วก็มี Parking Assistant มาให้ด้วยนะครับ มีถอยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ มีทั้งเข้าซองคู่ขนานนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยจำการถอยหลังในระยะการเข้าระยะ ห้าสิบ เมตรสุดท้ายด้วยนะครับผม แล้วก็มีออโต้โฮแล้วเบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับ เราก็จะเห็นหลังพวงมาลัยนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว Paddle Shift ในรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี LCI ตัวนี้ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับผมถือว่าครบถ้วนแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมยังไงบ้างครับสำหรับตัว BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ ซีรีส์ห้าตัวใหม่ LCI นะครับผมว่าฟังก์ชันนะเพิ่มเติมจากเดิมค่อนข้างเยอะด้วยราคาเดิมนะครับ สามจุดห้าสาม ล้านเท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ inbox มาหาผมได้เลยครับตาม Line ไอ ดี ด้านล่างนะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะมีคลิปอะไรนะครับใหม่ๆหรือว่ารีวิวตัวไหนใหม่ๆ ออกมาให้ชมอีกนะครับอ่าลืมบอกนิดนึงครับตัวนี้มาถึง ห้า สีนะครับขาวดำนะครับ Blue Stone นะครับแล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีสี Berlina Grey นะครับผมว่าก็ขายดีทุกสีนะครับถ้ายังไงก็มาชมตัวจริงก็ได้โชว์รูมนะครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายครับ